อันนี้ผ่านมาทางช่องไอซ์พารวย นางรัตดาพรแก้วบัวและพาร่วมบุญกับองค์ปู่อ่างช้าช่องทางบุญไปเด้อเด้ออ่างถูกไม้ได้ร่ำรวยอืมได้รับแล้ว อันนี้เอฟซีจากร้านอืมร้านราบยาถูบ่ โอ้ร้านนวดว่าเรื่อง
ครับปู่
อืมร้านขั้นจังเนี่ย
<chuckles>
ร้านขั้นร้านบีบนะเรื่อง
ครับปู่ <chuckles>
บีบเขาเรียกว่านวดนะเรื่องอืม
ครับ
ร้านบีบยาถูว่ามันบีบขอบคุณได้บีบขาอะไรอีพอว่าสั่งอืมเออนางมาไรกับนายกรวุฒิวิชัยดีอืมขอบุญขอบุญกับองค์ปู่จ๋าสั่งตรงนั้นเขาก็ขอร่วมบุญคือขอบุญคือคือหลงอืม
<laughs>
โอ้ยพ่อแคบคือกันได้ กันได้คือโทษกดเที่ยงเถอะว่าสั่งอืมขอร่วมบุญกับองค์ปู่จ๋าผู้สุดโหลว่าสั่งขอให้ร้านนวดผู้ข้าวันนี้ให้ได้แขกเยอะๆวันนี้พ่อจะเรียกแขกให้นะลูกนะจากร้านบีบยะโขนะลูกเนาะเออวันนี้บริการ บริการด่วนวันนี้เออมีพิเศษด้วยนะอืมผู้ใดไปร้านยะโขแล้วลูกเด้อไปร้านบีบร้านนวดอ่ะเขาลดราคาอยู่ที่อืมเริ่มช่วงบ่ายผู้ใดบ่ท่านใดให้ไปจองคิวช่วงบ่ายแล้วลูกเด้อเออของนางมาอะไรกับนายกรวุฒิอืมจำคือว่าอืมเขาลดราคามือถูกชุด วันนี้ไม่มีอีกแล้ววันหน้าไม่มีแล้วมีแต่วันนี้เพราะว่าใกล้วันแม่ ก็เลยลดให้มันขาดใจไปเลยจัดไปจัดไปคนละเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทนะอืมนั่นเด้อลูกเด้อเอาได้ทุกรอกอืมพ่อเออลูกค้าเด้อ หามือถูกมือหลับมือถูกมือหมานถึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเอารถให้เขาเก็บคลิปมาละอืม ขั้นยังแข่งคนถือว่าเขาร้านยืม
ครับปู่
อืมคือคือคือว่าพ่ออยู่พ่องามอืมว่าเอาเปรียบเอารัดกันอืมนอช้อนนี่จะยาโพเงินอืมเกิดว่าที่เช้าคือเมษาอืมของหาของคืออืม พอกำลังปันจะรถท่าดื้อปันเห็นโอปูเออให้ใช้ค่าช้างร้อยหกสิบว่าใส่มันถูกต้องไหมคะหันใช้มากก็คือคือพวกนั้นแหละคันว่าใช้มากก็คือคืออืมอืมใช้มากช้างร้อยหกสิบก็ถือเรื่องอืม
ถูกอยู่บ่ปู่
เออใช้มากช้างร้อยหกสิบอยู่ มันก็ถือแต่ว่าเกินจากบาทนะ
ครับปู่ <chuckles>
อืมถือว่าพอก็ถือเรื่องละ
<chuckles>
มันช่างถามหมอมังเมืองเลยละบัดนี้ อืมฝันเห็นอีพอว่าท่านอืมแล้วก็ขอโชคขอรับขอโชคขอมันเออถ้าได้โชคได้รับได้โชคได้มันลูกจะถวายต้นมะขามกับองค์ปู่เจ้าค่ะ อืมเอาสามร้อยหกสิบมือเนี่ยมือนี้อืมแต่ว่ามือว่าคือสิบหกพอว่าเอาเลยสามร้อยหกสิบก็คือเอาร้ายก็นั่นแหละลืม
ครับปู่ครับ
แม่นบ่ เออก็ใช้ค่ายมันถือวันคือสิบหกอืมขั้นจะคิดจากทางขั้นคือต้นบักขามมากอ่ะอืมของอีนั่งปั่นจะรูปคาดึงเนาะอืมขั้นคือต้นบักขามมากอ่ะอืมจักเก้าร้อยเจ็ดสิบเป็นหยังล่ะเด้อคิดว่าจักเก้าร้อยเจ็ดสิบเด้อเด้อ
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
เออมือว่าคือคือหกมันก็คือถูกต้องอืมขั้นสามร้อยหกคือมันยอมปกเพราะว่าขั้นเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมพอดีเลยพอดีนะลูกนะอืมอ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือหวานหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเออไอ้มือนี้ได้ลูกเราทำไปหกคือมาลืม
ครับปู่
แต่ว่ามือว่าคือคือหกมือเพราะว่ามันงอมปวดเอาจักเก้าร้อยเจ็ดสิบนะเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
มันก็คือได้ทั่วหน้าทั่วตาได้คือเกิดทางอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องไอนางเช้าราวันวิเชียนขันพร้อมครอบครัวถวายโปรดข้ามนางถือวันอุชาพร้อมถวายโปรดทานให้องค์ปู่เนาะผ่านมาทางของน้องไอ้ว่าค่ะพร้อมกับนางถนัดแสดงว่าอืมคือลูกขางขวาหรือถนัดเนาะลูกเนาะ
<chuckles>
นางถนัดคุณาประทุมพร้อมครอบครัวถวายโปรยทานอ่าให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้มันถนัดจับมันมันจับมือถือข้างเนาะลูกเนาะมันก็เลยถนัดอืมอ่ะโชคมาร่ำรวยหึงๆนะลูกนะงวดถึงมากเอาให้ได้ว่าคือคือหกอืมเอาน้ำเขาน่ะละเก้าเจ็ดคืนน่ะอืมถ้าไปคือกินน้ำมากมากพ่อเบาไรก็คือลืมเรียกมันออกบนกับร่างเท่านั้นเลย
แม่นอยู่ครับปู่
เว้าไปคือคือเนี่ยคนเนาะคือหมอ
ครับ
ไม่เอาใช้คนเว้า
ครับ
ปากคนมันกับว่าอยู่กับคือหรอกเด้อมือนึงก็เว้าอีกมือนึงมือนึงอยากกินซุปน้ำมันมือนึงกินแกงไก่มือนึงอยากกินก้อยงัวคนละเรื่อง
ครับ
ปากคนมันว่าได้ว่ามันอยู่กับที่หรอกเด้อว่าเพิ่งเรียกมันกับเขาก็คือให้ออกจักว่าให้ออกตัวใดเรื่อง
ตัวใดครับ
มือว่าคือคือผม
ออกตัวใดครับปู่
ออกเลขท้ายของตัวอืมแล้วก็ออกเลขบน
ครับ
มือทางไทยละเรื่องมันว่าได้ออกหลายตัวเลยลูกอืมมันออกข้างล่างแต่ว่าปู่ตาเขาบอกหลายตัวพ่อว่าได้บอกหลายตัวเลยพ่อเว่าเลยลูก
<laughs> ครับปู่
พ่อเว่าลูกร้านประจับประเด็นเอาเลยเว่าลูกเลย
ครับ <chuckles>
อืมมันว่าได้ยากอีหยังเรียกว่าชื่อสิบหกมันออกหั่น
วันที่สิบหกมันออก
มันออกว่าชื่อสิบหกถึงหาของหาหกหกมันออกร่างอ่ะของตัวเออออกข้างเครื่องผัดออกสามตัวเขากางกายหันหกตัวมันหายากมันจำบ่ได้ไหมเรื่องมันยังคือจำได้บ่เอาเรื่องหกตัวนะ หืม
ปู่จำได้แล้วล่ะครับ
พ่อจำได้ลูกรักจำบ่ได้คือเก่าน่ะ
ครับ ยิ้มก็สิจดไว้แล้วปู่
อืม ว่ามาหาคือบ่ได้หรอกยืมหกตัวนะก็หาว่าบ่ได้หรอกอืมการคือได้มันก็คือได้แค่สามตัวเข้าใจยัง
ครับ
อืมเอาจานนี้ของผู้ใดมันคือมีปัญหาเกิน
เฮียนจ้ะ เฮียนค่ะ
ว่าแล้วเฉพาะมันเถียงดิกระโดกกระเดือ การเถียงดิ
ครับ
ว่าจะจับการเขาไม่เรียกพ่อเบาได้หลายเรื่อง
ครับ
อืมเรื่องเหียนอืม
จ้ะปู่
เหียน
จ้ะปู่
คือต้องบอกคำไงเว้ง
เฮ็ดอยู่จ้ะปู่
ตั้งใจเรื่องเหียนก็คือได้
จ้ะปู่
ตั้งใจเฮ็ดอื่นเลย
จ้ะ
ข้างคือก็คือได้เฮ็ดเกดีให้พ่อเลย
จ้ะปู่
จองตัวแล้วเลย
จ้า
จองขาดตัวแล้วเลยอืม
จ้า
จองช่างเขยเลย
ครับปู่
ตลอดชีวิตคุณลืม
ครับ
หนีไปใช้บ่มงพอลืม
ครับ
พอนั่งบึงหูคือเก่าคือไปใช้ไปโรดอืมไปใช้กับบ่วิบ่มงกลมบ่วิดอก
ครับปู่
ช่างเขยน่ะคือบ่วิคือนั่งขาเหียนนั่นน่ะ
จ้ะปู่
ครับ
ผู้ใดสิว่าจังไดก็ตามเหียนยังอยู่ในดวงใจคือเก่าช่างเขยโอ้ยมันคือเกินขาดไปเนาะอืมเออถามว่าอีนางขาเฮียนจะมีบุญได้ช่างเป็นหยังถือว่าได้ช่างขั้นพอช่าง
จ้ะปู่
อืม เอออีนางขาเฮียนขอกราบคารวะองค์ปู่ท่านถ้าจะให้ช่างจริงๆจะทำต้นมะขามใหญ่กว่าตัวเองอยู่ละพ่อว่าช่าง
จ้า
เออถือว่าลูกค้าฉันลูกก็ใจง่ายอยู่อีว่าฉันว่าอีนางขาเฮียนอยากโทษสอบเบิ่งดูน่ะ
<chuckles>
จ้ะปู่
เออวันที่สิบหกอยากได้อีหรืออยากเฮ็ดอีหรือมันบ่
อยากเฮ็ดอยู่จ้ะปู่
เฮ็ดกับช่างเขยบ่
จ้ะปู่
อย่าไปเฮ็ดกับคนอื่นนะลูกเด้อ
จ้า
ให้เฮ็ดกับช่างเขย
จ้า
มันจังบ่มีปัญหาเออเนาะ
ครับปู่
เออเอาอย่างนี้เฮียง
จ้ะปู่
ให้ช่างเขยไปจุดธูปอยู่โพนเด้อ
จ้ะปู่
ให้ไปเว้าให้ไปเว้าปูรืออืมผู้ข่าถือมือบุญบารมีได้รับไทยองค์ปู่บ่จะได้สร้างเจดีย์หรือไม่ขั้นเด็ดค่ะผู้ข่าขออธิษฐานขอบุญบาทชั้นเก่าขอให้บารมีองค์แม่ครูบอกเรียกคนถือเด้อ
จ้ะปู่สาธุค่ะปู่
เออให้ถ้าเคยไปว่า
จ้า
เออเรื่องแม่ครูก็จะ
จ้า
วันที่สิบห้ารอติดตามไหมวะ
ครับปู่
เรื่องเพราะว่าท่านว่าเป็นทางการหรือวันที่สิบห้าผมก็คือว่าเป็นทางการ
ครับปู่
จะยังเบ้าเรื่องเรื่อง
เว้าเล่นติปู่เดี๋ยวนี้
อืมแต่ว่าเต็มกระเป๋าไม่คู่เลยมาเอิ่ม
ครับ <laughs>
คือพ่อเบ้าเรื่องนะ เฮียนจำได้เนาะ
จ้าปู่
บอกข้างเคยไปทุกเรื่องมึงไปว่า
จ้า
ให้ช่างให้ช่างเสยจุดธูปจักดอกเด้อปู่
ไปก้าวไปกราบ เก้า
เก้าดอก
บ่เก้าบ่ได้หรือต้องเก้านะ
จ้าปู่
ครับ
เก้าแล้วก็แต่งขันห้า
จ้า
แต่งขันห้าไปพูดไปจุดเทียนขึ้นจุดธูปขึ้นไอ้คือขันกิ๊บอืมเออว่ามือบุญห่วมค่ะมาเมื่อคู่
จ้าปู่
เออทางเคยก็จะรับใช้มือคู่คือเก่าอืม
จ้า
อืมฮะพกคู่มาจะได้ก็เฮ็ดจังซั่นน่ะเด้อลูกเด้อเอาบอกเขาอืมทำทำเลยคือร้องอืมขั้นพอทำ
จ้า จ้าสาธุค่ะ น้องลูกค่ะ
อันนี้ของอื่นนางนางน้อยขอกราบคารวะเห็นดีเห็นชอบกับองค์แม่ครูด้วยอืมเพิ่นพาสางน้ำผู้ขาก็คือหอยเขียนน้ำอ้าวได้ได้เออนางนางน้อยกับมือบุญห่วมค่ะเด้อเด้อ
จ้ะ
เอออ่ะให้กระเดืองกระเดืองนะลูกนะไม่เป็นไรอืม
เอาเลย
หมดแล้วว่ะอืมเอาทั้งนี้ไปใช้อืมโอ้ยมันจะอือเป่า
จ้าปู่ <laughs>
เป่านี่คืออือเป่าเยอะ
ครับปู่
อืมนี่แหละคือกัดเป่าอือเป่าอืมเออขั้นขั้นมันเจ็บมันลูกกลางถ้าอือเป่ามันคือคือว่าอืมเนาะ
ครับปู่
เออไม่เป็นไรวันนี้อืมวันนี้ยังไม่ถึงวันหน้าเอาวันนี้ให้มันดีที่สุดเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
จ้าปู่
ให้ลูกร้านทำความดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเออวันนี้หรือวันหน้ามันก็ไม่แน่เนาะชีวิตคนมันบ่แน่อืมลูกคนละพอละมือเสียหลายจิตหลายใจต่างอกต่างใจต่างจิตต่างใจอืมคนเฮาคิดบ่คือกันบารมีก็เลยแตกต่างความระโมบโลภมากคนกับบ่คือกันความคิดความพิจารณาคนกับบ่คือกันเด้อเด้อ
ครับปู่
ถ้าพินิจพิจารณาดีโลกคงจะเจริญเนาะ
ครับ
ขั้นคิดได้คือทุกคนขั้นคิดได้คือแม่ครู่เออก็คือจะเจริญอืมแต่มันคือบ่คือกันมันออกตกกลับเรื่อยนะเยี่ยม
ครับ
อืมอาก็ถึงไปถึงมาขอขึ้นได้พอว่าสั่งแม่ครู่ว่าจังไรก็ได้อืมเอาสำหรับวันนี้แม่ครูขอทุนให้ลูกให้ร้านขอทุนให้ลูกร้านได้พอช่วงบ่ายสามนั่นละค่ะอืมให้ลูกร้านได้เฮ็ดได้ขังได้กินได้ท่านขั้นบ่ให้ลูกร้านกับบ่มือเงินถือคือคือขังระยะสามโมงสี่โมงแรงนั่นแหละเอาเก้าสิบบาทนั่นละยืม
ครับปู่
เอาเก้าสิบบาทไปต่อขึ้นเด้อ
ครับ
เอออ่ะเก้าสิบบาทก็ได้ต่อดอกมือคู่อืมเก้าสิบนั่นแหละเด้อ
ครับปู่
อ้าว
จ้า
สาธุสาธุ
เอ้ยผมจักกูบอกว่าที่น้ำมะพร้าวนั่นน่ะอธิษฐานให้ชื่อๆนั่นนั่นว่าพ่อไปก่อนว่าจะเสียใจถ้าได้ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวไม่ไปเด็ดขาดอืมถึงไม่เอาให้ก็จะแต่งขันอืมแต่งขันขอกินน้ำมะพร้าวนะเรื่องอืม
เห็นปู่
ครับปู่
อย่าลูกหลานเรื่องเนาะอืม
ครับ
พ่อหัวหรือคืออย่างเรื่องว่าเรื่องไง ผู้ใดเว่าอีหยังไปพ่อกับพ่อลืมลืม
ครับ
ไม่มีลืมแต่เพียงแต่พูดไม่พูดแค่นั้นอืมอย่าให้พ่อทวงนะอืมน้ำบักพร้าวหวานหวานเยี่ยมมือ
หวานแม่นบ่ปู่
สงสัยลูกหลานจะมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายเนาะ
สาธุ สาธุปู่
น้ำบักพร้าวว่าไม่เอาน้ำตาลค่ะหวานมากเลยหวานทั้งวันวันนี้เนาะ
ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมายอายุวันนี้ถูกข่าวพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญสิบเก้าด้วยนะลืมนะ
ครับปู่
จะลืมลืมเอาโชคไม้รำรวย
ครับสาธุ สาธุครับปู่
เขียนห้าสิบมันสิเขียนเก้าศูนย์
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อืมยังเป็นเปิด
หือ
มือลงปุ่มส่งตรงนี้
อือฮึเป็น
ผมยังผมยังนะ
อืม
ครับ อืม ครับ ช่วงมื้อนี้ก็ขึ้นหอหาปู่ประมาณห้าโมงกว่าๆนะครับเนาะ ครับ มื้อคืนนี้ครับ ปู่ไปวัดศาสนบทวรารามมาครับ ก็ดึกโตบเติบพอสมควรครับ ก็คือนั่งรถคันของอ่าน้องกันยาวไปครับ ทะเบียนก็หก หกแปดบ่ฮะแปดหก
แปดหกเจ็ดศูนย์ค่ะ
ศูนย์ แปด แปดหกศูนย์เจ็ดนะครับเด้อทะเบียนคันของน้องกันยาวครับ แปดหกศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็มาก็มีขายเฮียนแล้วก็นักน้อยมานำครับ พร้อมกับแม่ครูครับมาครับรถคันมาแดงของปู่นะครับ เมื่อคืนนี้เกิดปาฏิหาริย์ว่าซั่นว่าครับ ไฟกระพริบแม่นครับพี่น้องอ่าทั้งๆที่บ่มีคนครับ ปู่ก็บอกว่าพ่อนี่ล่ะเฮ็ดว่าซั่นว่าโดนๆเฮ็ดเทื่อครับพ่อโดดขึ้นรถว่าซั่นโดดขึ้นรถแอดยิมก็พยายามถามอยู่ว่าขึ้นทางหน้าหรือทางหลัง ปู่ท่านปู่ก็บอกว่าขึ้นทางแคบมันทางประตูหลัง ประตูหลังก็อาจจะอยู่ท้ายเจ็ดหรือจั่งใดพี่น้องก็พิจารณาดีๆว่าว่าจะเป็นปู่ปู่ก็เป็นเก้าเนาะครับเนาะอ่าเป็นเก้าเจ็ดหรือว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่งเจ็ดจั่งซี้บ่พี่น้องเราก็พิจารณาดีๆครับเด้อหรือว่าเจ็ดเก้าอ่าครับเราก็ฟังคำเว้าคำจาปู่ไปนำครับช่วงนั้นนะครับไฟปู่กระพริบจั่งซี้ล่ะครับพ่อแม่ครูก็เห็นเนาะครับเนาะอยู่อยู่จอดอยู่โรงรถครับเลขงวดนั้นออกหนึ่งเจ็ดหรือว่าสองเจ็ดนี่ล่ะคันแอดยิ้มจำบ่ผิดครับตั้งแต่ปีกายนี่แม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับแล้วก็ เตียดยิ้มเขียนหน่อยนะครับเด้อนี่ครับตามนี้ครับจะมีเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดสองถิ่มบ่ได้ว่าซั่นแม่ครูว่าเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคุณคุณแม่ครับทิพวรรณครับเพิ่นมาเพิ่นได้โชคได้หมานสิบสองล้านย้อนสามเจ็ดสองนะครับเด้อครับปีนี้เพิ่นมาแบบบ่ได้นัดหมายเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับอ่าครับสงสัยตัวเลขตัวนี้อาจจะมาเด้อพี่น้องเด้อเฮากับพิจารณาไปพร้อมครับมื้อนี้ปู่ก็เว้าเรื่องเฮ็ดอภินิหารกับคันมาแดงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับคันมาแดงทะเบียนก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเด้อครับเด้อคันมาแดงทะเบียนสองศูนย์ก็สองศูนย์เจ็ดหนึ่งครับก็มีเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็ลืมบ่ได้ก็คือเก้าเก้าแปดเป็นบ้านเลขที่หอปู่ชีปะขาว
ค่ะปู่ ค่ะปู่ก็ย้ำเนาะค่ะ
ครับ ครับปู่ก็เว้าย้ำเว้าอีกไหมครับเว้าอีกเว้าย้ำเว้าอีกเก้าเก้าแปดมันว่าครับแต่ว่าปู่สิได้พาลูกศิษย์อ่าลูกลูกหลานครับได้เฮ็ดได้สร้างเจดีย์ปูรีว่าซั่นว่าครับเจดีย์ใหญ่ครับอยู่หม่องที่แม่ครูพาลูกศิษย์ลูกหาครับไปนั่งคารวะปู่นั่นล่ะปูรีล่ะเป็นโพนนั่นแหละครับจะสร้างเจดีย์ใหญ่ครับอ่ะก็ขอให้บุญพระพระวันไอบุญบารมีครับของแม่ครูที่พาลูกศิษย์ลูกหาได้เฮ็ดได้สร้างมาก็ขอให้ได้พาลูกศิษย์ลูกหาได้สร้างต่อไป
ค่ะ
ครับก็คือหลังจากสร้างแดนนรกเสร็จจะได้ต่อคือเจดีย์ใหญ่ครับเจดีย์ปูรีครับเฮากับยกมือพนมมือซอยกันตั้งจิตอธิษฐานซอยแม่ครูเฮาและกะแถมแม่ครูก็บอกให้ขาเหียนฝากไปบอกสร้างเสยให้ไปจุดธูปเก้าดอก
ค่ะ
แต่งขันหาอยู่พ้นปูรี
ค่ะ
ไปตั้งจิตอธิษฐานขอให้บุญบารมีคันได้สิได้เฮ็ดได้สร้างร่วมแม่ครูอีดีขอให้ตัวเลขของแม่ครูเขาว่าซั่น
ค่ะ
สร้างเสยไปจุดค่อยสิได้
ค่ะ
อ่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งครับมือแรงขายเหียนสงสัยเสียไปสร้างเสยจุด
ค่ะ
ครับกับว่าเนี่ยครับแอดยิมอาจจะถามตัวเลขน้ำสร้างเสยมาพร้อม
ค่ะ
ครับว่าสร้างเสยเพิ่นฝันมันหยังไปเพิ่นมีตัวเลขไปมาฝาก เอฟ ซี ไป
ค่ะ
ครับแอดดีกันมีโอกาสเนาะครับแอดยิมเออเมื่อวันที่สิบห้าเดี๋ยวจะทำคลิปสร้างเสยคลิปสั้นสร้างเสยให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพร้อม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมหาวันที่สิบห้าเนาะครับเนาะครับแล้วก็อ่ะมื้อนี้ปู่บอกว่าวันที่สิบเอ็ดอ่ะมือเป่าเด้อว่าซั่นว่าให้รูดเป่านะพี่น้องคำว่ารูดเป่าก็คือศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า
ค่ะ แล้วก็พี่น้องพร้อมค่ะ
ครับเป็นพี่น้องพร้อมหนึ่งสองสาม
ค่ะ เพราะว่าปู่
ครับวันทุกข้อพี่น้องครับครับมือพี่น้องว่าซั่นว่าปู่ว่าหนึ่งสองสามปู่ก็บอกดูๆแล้วก็เจ็ดแปดครับแล้วก็ปู่บอกว่าคันอยากได้โชคได้มันให้ไปมือวันที่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวันที่สิบห้าปู่ก็บอกดูดิ
ค่ะ
อ่าวันที่สิบห้าอ่าให้ไปอ่าคันอยากได้ให้ไปต่อโชควันที่สิบห้าว่าซั่นว่าเฮากับพิจารณาดีๆแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็สามหกศูนย์ครับค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ เอฟ ซี ท่านใดจะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมาน
ค่ะ
ครับอ่าเป็นแนวทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมครับผมใส่วิจารณญาณในการรับชมทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ
นี่พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะอย่าลืมนะค่ะ ปู่สันน้ำมะพร้าว
ครับปู่บอกว่าน้ำมะพร้าวหวานมื้อนี้หวานหวานมาซั่นว่า ครับก็อย่าลืมครับปู่ให้ เอฟ ซี เอฟ ซี เฮ็ดไอ้ไอ้ใส่ขันมาคารวะปู่สามร้อยหกสิบบาทถามปู่ว่าถือบ่มื้อนี้ถือกว่าซั่นปู่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าคันวันที่สิบหกต้องเก้าร้อยเจ็ดสิบต้นเท่านั้น
ค่ะ
ค่อยสิถือครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับแล้วก็ปู่บอกว่ายิ้มสองตัวล่างที่แรกปู่บอกว่าสิบอกไอ้ข้างบนหกตัวยันลูกหลานจำบ่ได้เอาสองตัวล่างก็พ่อยิ้มว่าซั่นว่าสิบหกนี่ซั่นว่าอ่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆสองตัวล่างครับครับสองตัวล่างปู่บอกสิบหกเด้อครับเด้อครับแล้วก็ปู่บอกว่าน้ำบักเผาหวานปู่บอกเขียนสิบเก้าพร้อมอ่าสิบหกก็ต้องเขียนสิบเก้าพร้อมยิ้มว่าซั่นว่า เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆครับก็มีเก้าห้า เก้าห้าก็ปู่บอกอ่าให้ เอฟ ซี เนาะครับเนาะให้โอ้ให้สร้างเสยครับไปจุดธูปเก้าดอกแล้วก็แต่งขันห้าครับก็มีเก้าศูนย์เก้าสิบนี่ครับเอายิ้มมื้อนี้เก้าสิบว่าซั่นว่าแม่ครู่ขอคาอ่านั่นกับแม่ครู่กับปู่ครับปู่ได้ให้แม่ครู่เก้าสิบอ่าครับเก้าสิบกับเก้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับแต่ว่าปู่บอกว่าสิบหกเป็นสองตัวล่างเด้อครับเด้ออ่ะ เอฟ ซี ครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสิบหกสิงหาคมให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับกับหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าครับอ่ะครับแอดแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านครับที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ทางช่องครับเมื่อวันที่สี่สิบสี่ครับจะมีนางรำครับมาร่ำถวายครับอยู่หอปู่ชีพขาวนะครับทีมนางรำของหมู่บ้านลมเย็นสามพันมีโชคมีหมานครับกับองค์ปู่ครับบางท่านก็ได้บางท่านก็บ่ได้ครับมื้ออื่นก็จะมี เอฟ ซี มาจากปุ่นละครับจากจังหวัดบึงกาฬครับเพิ่นบนบานศาลกล่าวกับปู่เพิ่นประสบความสำเร็จครับเพิ่นจะนำต้นมะขามมาถวายปู่ครับพร้อมกับพวงมาลัยว่าซั่นอ่ารอติดตามครับปู่จะประทานโชคให้เพิ่นตัวใดติดตามไปพร้อมๆกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดยิมจะติดตามให้ครับว่าปู่ประทานโชคให้เพิ่นตัวใดครับสำหรับมื้อนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับอยากได้สามตัวเข่งๆมื้อนี้ปู่บอกว่าจัดด่วนสามหกศูนย์ว่าซั่นว่าให้สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ